อาปาดิเทเทนะอาปาดิยาอาปาดิเทเทคืออาปาดิโธอาปาดิคืตตื๊ดมมนม,มาต้องช้าช้านะครับเวลาเราพูดกับผมช้าช้าแล้วก็ชัดชๆๆ yes ัดรอเรือต้องเป็นรอเรือ <นะ S 1> รอริงต้องเป็นรอริ่ง<อ>ไม่รอริงกระดกลิ้นน่ะเ,เรือนั่งอยู่ในริงไง่าไม่แต่ริงงนั่งอยู่ในเรือไม่ต้องเสือกบ้านกูเขาเล่นอ,อย่างนี้เป็นผิดที่ยังมาเถียงกูอีกอะไรของมึงเนี่ยเอาน้ณมนต์มาเซ่มามนต์กันมาณมนต์ี่ย ซาบุซาบุเฮบาเฮซอซอซอบุเฮบีฮักเป็นักะโตเฮบาเฮเจเจเจบุ๊คอ้าวงงงงเซ่ควายไม่ง,งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียวกรูก็มีนะเว้ยอ่าเซมวาลามาจุกรูมาโฆษณาเมื่นเ,เล่นมึงเหรอเว้เฮ้ยที่อาจารย์มึงเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่